เราเห็นรถแท้แล้วนะครับว่าสเกลเป็นยังไงนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเรามาบ้านพี่เขานะครับมาเอาไฟหน้าแท้ บางชิ้นเนี่ยใช้เวลาเป็นปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
กว่าจะหาได้100,000ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ย แค่สเกิร์ตเนี่ยลิ้นเนี่ย100,000 บาท
อันเนี้ยคือผมซื้อมาได้ในราคาไม่แพงนะแต่ก็ 80,000ครับ
ไม่แพงนะ80,000นะครับนี่อะไรอ่ะ อิดป่ะอิดเจ้า
อิด
GTR ป่ะเนี่ย
เอออิดจะเอา GTR
โอ้โห สวัสดีครับผมตอนนี้กำลังเดินทางไปเอาประตูแท้นะครับผมนะครับมีประตูแท้มีไฟแท้ของแท้หลายชิ้นเลยครับวันนี้ที่เรากำลังเดินทางไปเอานะครับผมเราอยากให้มิติรถมันได้นะครับเลยขอใส่ของแท้เป็นบางอย่างนะครับผมไปเดี๋ยวเราพาไปดูเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างในวันนี้นะครับ Let's go นะครับนี่ไปเดินทางกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราได้มาถึงแล้วนะครับเราเห็นรถแท้แล้วนะครับว่าสเกลเป็นยังไงนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเรามาบ้านพี่เขานะครับมาเอาไฟหน้าแท้ ประตูแท้เนี่ยประตูเนี่ยแท้แบบยกบานเลยนะนี่นะครับเราได้ประตูแท้ยกบานเลยนะ พามารู้จักกับเจ้าของเลยดีกว่าพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ วันนี้พี่มาแบ่งปันนะครับพอดีนี่เขาปั้นหลายปีนะพี่กี่ปีรถพี่เนี่ย
คันนี้4 ปีแล้วครับ
4 ปี โอ้โหนี่หมดไปเยอะไหมเนี่ย
อ่าหลายล้านอยู่
หมดไปหลายล้านแล้ว
รถเก่าจะต้องใช้เงินสดจะเหนื่อยหน่อย
ถ้า ครับรถเก่าใช้เงินสดอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแล้วแต่ละชิ้นก็หายากใช่ไหมพี่
ยากยากครับ
บางชิ้นเนี่ยใช้เวลาเป็นปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
กว่าจะหาได้นะครับวันนี้ก็พอดีว่าพี่เขามีอะไร2 ชุดที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยแบบผมก็เลยบอกพี่ครับ
แบ่งปัน
ขอแบ่งปันหน่อยขอแบ่งปันหน่อย
ยินดียินดีไปสร้างฝันกันไปสร้างฝันกัน
ครับผม ครับผมก็อยากได้สเกลที่แท้แล้วแบบสวยแบบนี้นะครับผมก็ ประตูแท้ไงก็จบเนาะ
ใช่ครับเพราะว่ามันโครงสร้างมันจะแข็งแรงด้วย
ถ้า ใช่ครับผมนะครับผมก็เลยแบบว่ามาเอาประตูมาเอาไฟหน้านะครับแล้วก็มีเนี่ยชุดเนี้ยชุดเซ็ตเนี่ยเมื่อกี้
น้องชน
เราดูแล้วนะครับจากรถเราที่เราซื้อกระดองมาเนี่ยเราดูแล้วมันน่าจะผิดเพี้ยนตรงเนี้ย
ใช่
พี่ดูว่าเพี้ยนไหม
เพี้ยนครับเพี้ยนเพี้ยนแต่แก้ได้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 เพราะ
เนาะ ครับ
ว่าสเกลตรงเนี้ยมันได้อยู่
ครับ
เราก็แก้ทรงแค่ตรงนี้แล้วก็เอาประตูเข้าไปยึด
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแก้โครงสร้างตรงนี้ช่วย
ครับผมนะฮะเพราะตอนที่ผมไปซื้อกระดองมาพี่เขาบอกว่าก๊อปจากของแท้เลยนะครับโอ้ยอันนี้มันเอียงนี่
ใช่
เรามันตรงนี่นะครับถ้าเราชุดนี้ไปผมว่าก็น่าจะจบแหละ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ก็แค่แก้ตรงนี้เดียวพี่นะ
ใช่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 
อันนี้ก็แอบถามนิดนึงอันนี้รถอะไรพี่
อันนี้ เป็นโฟล์คสวาเกน
โฟล์คสวาเกน
แต่ว่าอาจจะคันนี้แจ้งมา4-5 ปีแล้ว
ครับผม
ถูกต้องครับอันนี้โอนขนส่งเสียสรรพสามิตเรียบร้อย
ครับ ครับผมอันนี้นะครับหลายคนถามผมว่าอันนี้เนี่ยพี่ผมมีคำถามแต่ละคนเลยหลายคนบอกทำไมไม่ใช้เต่าทำสำหรับผมนะเต่าคนก็ทำส่วนมากทำรุ่นนี้จะเอารถเต่าทำใช่ครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ เยอะแล้ว เยอะแล้วใช่
อย่างคันนี้ใช่ไหม
ใช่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 
อย่างคันนี้ก็รถเต่าเหมือนกันนะครับนี่นะครับ
อ่ะ
เราดูก่อน นี่ดูตรงไหนถึงจะรู้พี่
ครับ
ผมว่าดูพื้นก็รู้ไหม
คือ ถ้าเกิดเป็นโครงสร้างมาจากเต่า
เนี่ย
จากมันจะยกกระดองได้
นี่เห็นไหม
มันจะยกกระดองได้เหมือนเต่าเลยครับ
ครับ
เหมือนกันเลยอันนี้ก็คือจะเป็นพื้นของโฟล์คสวาเกน
ก็เหมือนว่าเป็นคัสซีแล้วยกออกได้
ใช่ใช่จะเหมือนกันเลยจะเหมือนกันเลย
ใช่ไหม อ๋อก็คือว่าเหมือนรถกระบะใช่ไหมพี่เหมือนยกหัวเก๋งออกได้ประมาณเนี้ย
จะเหมือนกันเลย ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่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 
อ๋อ นี่ครับผม
ครับ
นี่วันนี้เราก็ได้มีโอกาสที่แบบมาดูรถของแท้นะครับเราจะได้รู้ว่ารถเราอ่ะจะไปแก้ตรงไหนหรือเปล่านี่ ไฟแพงไหมเนี่ย
แพงครับอันนี้คือใส่ไว้ธรรมดาเพราะว่าของจริงเราส่งไป restore ไฟอยู่
โอ้
แพงค่า restore แพงมาก
โอ้โหเนี่ยเห็นพี่เขาบอกแค่สเกิร์ตนะแค่สเกิร์ตตรงเนี้ย100,000ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ย แค่สเกิร์ตเนี่ยลิ้นเนี่ย100,000 บาท ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
กระจกคู่เลยนะ
กระจกคู่หนึ่ง45,000
กระจก45,000เราคิดดูดิแต่ละชิ้นน่ะโอ้โหผมถามกระจกหน้าหลังมา50,000 กว่าพี่
ใช่ครับใช่ใช่ถ้ามันเป็นของแท้ยิ่งถ้าเป็นตัวเนี้ย
ใช่ป่ะ โอ้โห
ตัวเนี้ยจะเป็นปีสุดท้ายแล้วของ 9 964จะมีใบปัดหลัง
ครับ ดูดิ ก็อะไรแต่ละชิ้นแบบ สูงมากเอาบอกคู่เท่าไหร่พี่ดูก่อน
บอกตรงนี้หายากครับบอกอันเนี้ยคือผมซื้อมาได้ในราคาไม่แพงนะแต่ก็80,000ครับตัวนี้
ไม่แพงนะ80,000โอ้โห เบาะคู่ละ80,000คิดดูดิโอ้โหแต่ละชิ้นเนี่ย
มันจะเป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็นแดง limited
อ๋อโอ้ยอันนี้เป็นไฟฟ้าแล้วอ่ะ โอ้สวยเลย นะครับตอนนี้พี่เอาไปวางเครื่องใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋ออันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เดี๋ยวคันนี้เราขยายซีซีจาก1,600อ่ะเป็น2,200
อ๋อ
แล้วก็แต่งโก่งเป็นโก่งป๊อตเลย
ครับ
เปิดฝาท้ายมานี่คือเป็นป๊อตเลย
เอาเหรอโอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยววางเครื่องอะไรเสร็จร้อยเดี๋ยวมาอีกรอบ
้ ได้พี่ได้
<laughs> ครับครับ
ตอนพี่เสร็จพี่แจ้งผมได้เดี๋ยวผมมาอีกรอบนึงครับเพื่อ
ได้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 แล้วก็ ยินดีนะคันที่จะทำเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้คำแนะนำ
ครับพี่
มันจะได้ออกมาสวยๆเพราะว่าพี่อ่ะ
ครับอะไรที่ผม ครับ
เขาเหนื่อยกับมันมาละเยอะแล้ว
<laughs> นี่พี่เหนื่อยมากี่ปีเนี่ย
4 ปีคันนี้
4 ปีโอ้โห4
ใช่
ปีนะพี่เอาปั้นมา4 ปีอ่ะ
ครับ
แล้วตอนเนี้ย ก็เอาไปทำเครื่อง ก่อนหน้านี้มันวิ่งได้ยังอะพี่
ก่อนหน้านี้วิ่งได้ปกติครับแต่ว่าเราเครื่องไปทำดู
ครับ
เดี๋ยวเปิด
อ๋อ
ข้างหลังดูครับ
ก่อนหน้านี้วิ่งได้ปกติแต่คืนนี้คือว่าพี่เอาอัพใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อัพเครื่องใหม่นี่โอ้ เฮ้ยมันเฟืองท้ายเต่าเลยวะพี่
ใช่ครับ
โอ้นี่ห้องเครื่องก็เต่าเลยใช่ไหม
ใช่จะเรียบร้อย
เฮ้ยแต่เครื่องก็นิดเดียวดิพี่
ใช่ครับเครื่องจะเครื่องคือเครื่องอ่ะพอเป็นเครื่องเต่าอ่ะมันจะแบ่งด้านบนกับด้านล่างตัวเครื่องจริงๆอ่ะจะลงมาอยู่ด้านล่าง
ใช่ไหม ครับ อ๋
เพราะว่าเต่าอ่ะมันเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศก็เรียก
อ
air cool
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรับอากาศด้านล่าง ส่วนด้านบนเนี่ยจะมีแค่โก่งกับไดแล้วก็แอร์เท่านั้นเอง
อ๋อ
จะเล็กนิดเดียวครับห้องเครื่องจะเล็กนิดเดียว
อ๋อ อ๋อ
ครับครับ
โอ้ยผมทำซับเริ่มเลยรถผม
ใช่ใช่
โอ้โหเห็นคันนี้นิดเดียวเองนะครับไม่ใหญ่เฮ้ยแล้วหม้อน้ำอะไรมันมีไหมพี่
ไม่มีครับ
เอาเหรอ
ก็ระบายความร้อนด้วยอากาศไง
อ๋อ
ครับมันถึงไม่มีพื้นที่อะไรเลย
ของผมเนี่ยผมวางเครื่องเคยี่อ่ะผมยังคิดอยู่เลยนะว่าผมจะเอาหม้อน้ำไว้ตรงไหน
คือจริงจริงแล้วว่าหม้อน้ำอ่ะ
ครับ
มาเดินทางไกลมากมันก็จะไปเปลืองปั๊มแรงดันน้ำ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เราก็วางได้แต่เอาพัดลมช่วยเยอะๆมา
ผมยังคิดเลย
ที่ต่างประเทศอ่ะวางฝาบน
ครับ อ๋อเอาวางข้างบนนี้เลยเหรอพี่
ใช่วางข้างบนแต่ว่ามันจะมีช่วงยืดหยุ่นของท่ออ่ะ
ครับ
ก็วางท่อดีๆหน่อยท่อมันจะอยู่ยืดหยุ่นตรงเนี้ย ครับ
อันนี้ผมต้องไปทำการบ้านแล้วแหละว่า ยังไงดีเพราะผมก็กลัวเรื่องความร้อนเหมือนกันพี่เพราะลูกค้าเลือกเป็นเคยี่เมื่อเช้าลูกค้าโทรมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ โอเคเดี๋ยวให้กิจแนะนำต่อเดี๋ยว
ครับ
พี่ไปธุระแป๊บนึงเดี๋ยวมาคุยต่อ
โอเคพี่ได้ครับพี่ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อ่ะวันนี้นะครับก็เราก็มาเอาอะไหล่นะครับก็คือขอบคุณพี่เขานะแบ่งปันอะไหล่ให้นะครับ
ครับ พี่ฝากร้านด้วยแป๊บนึง เข้าไปข้างในได้
ก็มีประตูนี่ครับประตูคือได้คู่หนึ่งเลยนะซ้ายขวาเนี่ยพร้อมกระจกเรียบร้อยนะครับ พร้อมเรียบร้อยเลยก็คืออันนี้เราทำงานง่ายละเราไม่ทำงานยากละครับผมถ้าเรามัวแบบว่ามัวแต่สร้างแล้วเวลาไปจอดคู่รถแท้เผลอๆเราอาจจะไม่เหมือนด้วยก็ได้เราเลยต้องใช้ของแท้ถ้าเราใช้ของแท้เนี่ยผมว่าจากตรงเนี้ยจากประตูบานเนี้ยเห็นไหมทั้งรวมกระจกแล้วรวมกระจกหลังเนี่ยยังไงก็ของแท้ยังไงก็เป๊ะอยู่แล้วครับผมนะฮะพาไปดูอะไรเลยดีกว่านะครับว่า วันนี้เรามาเอาอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับใครอยากแปลงหน้านะครับจากเอาผ่าน30เป็น40นี่ดูดิโหเพียบเลยอะดูดิ ดูดิ
นี่เล็กซัสก็มีนะ
เล็กซัสก็มีโอ้โหนี่คลังเอาผ่านหรือเปล่าไม่รู้นี่เห็นไหมเมื่อก่อนนะครับผมขับเอาผ่านอยู่เหมือนกันนะครับแต่นี่ผมขายไปแล้วนะครับ ก็โหอะไรคนแน่นเลยอะดูดิ นี่อะไร30โอ้โห30 40มานี่ได้เลยครับผมนะครับนี่อะไรอะ อิดป่ะ
อิด
อิดจะเอา GTR ป่ะเนี่ย
เอออิดจะเอา GTR
โอ้โห นี่นะครับดูดิ โอ้โหดูดิ อะไรมาเพียบเลยฮะไฟหน้าเอาผาดแนวตัว30 40มีครบหมดนะครับผม30 40น่าจะมี20 30 40นะครับเอาผ่านนี่เขามีเพียบเลยครับผมดูอะไรปอร์เช่ดีกว่าว่าวันนี้มาเอาอะไรนะครับผมเฮ้ยเบาะเล้านี่หว่า นี่เบาะเล้านี่มีนวดด้วยเนี่ย เบาะเนี้ยไม่ใช่เบาะเล้ามีนวดด้วยนี่ วันนี้นะครับที่เราจะมาเอานะครับก็มีไฟหน้าแล้วหนึ่งคู่ นี่นะครับผมขออนุญาตพี่นะครับให้ดูนะครับไฟหน้าแท้ นี่ ดูนะของแท้เลยนะ ของแท้เลยครับผมนี่นะครับดู เป็นแก้วนะ ดูดิ ไฟหน้าของแท้หนึ่งคู่ นี่ครับผม ของหายากนะครับผม นี่ ไฟหน้าแท้หนึ่งคู่สวยๆเลยครับผม
สวยเลย
วันนี้นะครับของแท้ที่เราได้ไปนะครับ ก็จะมีประตูพร้อมกระจก นี่ครับประตูหนึ่งคู่พร้อมดูแหละพร้อมรางกระจกเรียบร้อยเลยครับผม แล้วก็มีกระจกฝาหลัง มีไฟท้ายไฟหน้าของแท้นะครับผมมีรางกระจกแท้นะครับผม นี่ของแท้นะครับผมนี่ครับถ้าใหม่ๆนะครับนี่กิ๊บๆเลยเห็นไหมนี่ของแท้ นี่มีถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนประกอบนะครับ ว่าจะใส่ได้หรือใส่ได้อยู่แล้วนะครับ ใส่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่ารถคันนี้ออกมาจะหล่อไหมนะครับ จะถูกใจใครหลายคนหรือเปล่านะครับ แล้วฝากติดตามอีกหนึ่งคันเฮ้ยเรามีโปรเจกต์อีกหนึ่งคันนี่หว่า
เบนซ์
เบนซ์กาวิงนะครับผมตอนนี้ก็ น่าจะเดินทางไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละเบนซ์กาวิงครับอีกหนึ่งกระดองนะครับผมนะครับโอเคครับวันนี้เราก็ได้อะไหล่แท้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่แบ่งปันให้ครับผมครับสวัสดีครับตอนนี้เราได้ถึงรถเราแล้วนะครับ เราได้กระจกแท้มาแล้ว พาไปดูดีกว่า เฮ้ยตรงรุ่นเลย ตรงรุ่นเลยของแท้เลยดู พอดีเป๊ะเลยเรียกพอดีเปล่า เป๊ะเลย ครับของแท้นะครับเนี่ยใส่ได้พอดีเป๊ะ
เอ้ยอาจจะไม่ใช่
เราถึงบอกนะเมื่อกี้เราไป ร้านพี่เขาบอกว่า อาจจะต้องแก้เสาไปไปมาไม่ต้องแก้เลยพอดีเป๊ะเลยครับนี่ครับ นี่ครับของมันเลยครับเป๊ะเลยตรงรุ่นนะครับ เนี่ยเราให้ดูเลยว่า body นี้ สามารถใส่ของแท้ได้เป๊ะเลยครับผมนี่นะครับเห็นไหมเนี่ยสนิทเป๊ะเลย เข้าขอบ นี่ ครับประตูก็แท้ กระจกแท้ทุกอย่างแท้กระจก แท้หมดเลย เอาดูไฟหน้า ไฟหน้าก็ของแท้เหมือนกัน แล้วไฟหน้ามีข้างไหนวะ เนี่ย ข้างนี้วะ มันต้องมีตัวยึดด้วยวะเดี๋ยวมันต้องมีตัวยึด เฮ้ยไฟหน้าก็พอดีเป๊ะเลย
นี่ดูมุมข้างเนี่ย
เป๊ะทุกอย่างเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันของแท้นี่หว่า เป๊ะทุกอย่างเลยครับผมนี่นะครับดูขอบดิ เป๊ะเลย เห็นไหมครับ โอ้โห ตรงรุ่นตรงรุ่นนะครับของตรงรุ่นนะครับวันนี้เราก็ได้ของมาแล้วนะครับผมประตูได้มาหมดนะครับ นี่รางกระจกได้มาหมดทุกอย่าง เฮ้ยนี่มัน 1.9 ไม่ใช่เนี่ย
9
เป๊ะเลยเป๊ะเลยมันเป๊ะเลย
เป๊ะ
เป๊ะเลย
วางว่าน้ำแม่งเดินถือลงมาให้เป๊ะเลย
เนี่ย อันเนี้ยเป็นจุดที่ทำยาก ทำเองทำลำบากแล้ว ลำบาก
ของพวกนี้เราเลยจำเป็นต้องใช้ของแท้เลยนะ
เนี่ยจำเป็นต้องใช้เห็นไหม
เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆเพราะไม่นั้นมันจะไม่เป๊ะ
ใช่ครับอันนี้เป๊ะมีบานเล็กบานน้อยเห็นไหมมีครบหมดเลย นะครับประตูแท้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะไปเอาคันต่อไปนะครับเบนซ์กาวิง พรุ่งนี้จะออกเดินทางนะครับเบนซ์กาวิงจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมนะครับฝากติดตามผลงานร้านกิจซิ่งอีกหนึ่งคันรถคลาสสิก
แต่ว่าเราไม่ทำชนกันแน่นอน
ไม่ทำชนกันครับอันนั้นทำคือเอาไว้รอก่อนรอคันนี้เสร็จแล้วคันต่อไปก็ขึ้นเลยนะครับผม
เอามาก่อนเราได้ต่อคลิปจะได้ต่อเลย
เอามาก่อนเอามาก่อนโอเคนี่ก็ไปเก็บก่อนนะครับเพราะของหายากแล้วก็แพงด้วย มาพนักงานเราไปเก็บ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับผม KitRacing นะครับน้ำยากระจัดคราบฝังแน่นนะครับเนี่ยใครที่แบบว่าคราบเหลืองคราบขี้ไคลในรถนะครับผมหรือว่า ควันรถดำๆที่ท้ายรถนะครับสามารถเช็ดออกได้เลยนะครับผมนะครับนี่ครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสเปรย์เคลือบพลาสติกและยางนะครับผมนี่ครับเคลือบพลาสติกนะครับที่แบบออกซีดนะครับตากแดดมากแล้วมันซีดนะครับเอาไปพ่นได้เลยนะครับ นี่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผม สีดำนะครับผมพ่นพลาสติกด้านในนะครับคอนโซลแผงประตูนะครับนี่มาเลยนี่มีจำหน่ายนะครับทาง KitRacing นะครับฟรีส่งเก็บเงินปลายทางน้ำยาเคลือบเงาแบบเคลือบแก้วสูตรพิเศษรถดูเงาฉ่ำใหม่ตลอดเวลานี่ขวดละ190 บาทฟรีส่งเก็บเงินปลายทางกดสั่งในตะกร้าได้นะครับ KitRacing นะครับ KITRACING 999 KitRacing ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางสั่งใน TikTok เลยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ